สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันอีกครั้งนะสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Legend of Mushroom อีกแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดด้วยเรื่องประเด็นนะฮะเกมนี้เนี่ยมันมีโปรไหมพี่นะครับในกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่ามันมีโปรระบาดเยอะมากๆเลยตอนนี้ซึ่งผมไม่การันตีได้นะว่ามันมีหรือไม่มีแต่ว่าถ้าจากที่ผมเนี่ยไปลองดูมานะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าข่ายอยู่นะบางทีมันเหมือนนะฮะบางทีเนี่ยมันชัดเจนขนาดนี้แล้วมันอาจจะใช่ก็ได้แต่ว่ามันก็ยังคงแบบไม่ 100% น่ะพอจับสงสัยได้แล้วเนี่ยเขาก็ส่งเรื่องให้ทีมงานใช่ไหมเฮ้ยทำไมสุ่มเยอะขนาดนั้นอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือแบบเฮ้ยวันเดียวสุ่มเยอะอะไรขนาดนี้โอ้โหกิจกรรมกบหน้าเศร้าเนี่ยเล่นไป 18,000 นะฮะการันตีอยู่ที่ 1,000 ได้ของดีแล้วแต่เล่นยัน 18,000 19,000 20,000 อะไรแบบเนี้ยมันเกินคนไปไหมนะฮะต่อให้รวยขนาดไหนก็คงจะไม่สุ่มทิ้งขว้างขนาดนั้นแล้วก็ได้ส่งให้ทีมงานไปตรวจสอบในรอบแรกผมก็อยู่ด้วยเนาะแบบว่าดูด้วยนะเฮ้ยมันมีจริงเหรอสุดท้ายที่ทีมงานตอบมาเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่นะครับเป็นผู้เล่นที่เติมเงินปกติทั่วไปเลยแต่รอบนี้นะครับมีคนไปสืบมาซึ่งพอสืบมาแล้วเนี่ยก็เป็นตี้เดิมตี้เดิมๆนะฮะตี้เก่าๆแบบชัดเจนเลยมีทั้งคลิปการเติมมีทั้งอะไรนะฮะมีทั้งคลิปการกดเพชรอะไรแบบเนี้ยมันแทบจะชัดเจนนะแล้วทำไมบอกว่ารอบแรกอ่ะมันไม่ใช่นะฮะอันนี้เราก็อยากให้ทีมงานเนี่ยเร่งตรวจสอบหน่อยละกันนะก็มันถือว่าไม่แฟร์นะฮะกับผู้เล่นที่เติมเงินไปเนาะซึ่งบางคนนะเขาเติมจริงๆนะฮะแล้วก็เล่นจริงๆแต่มาเจอโปรแบบนี้เนี่ยมันก็จะไปต่อไม่เป็นซึ่งมีหลายๆคนมากที่ทักมาถามนะครับบอกว่าพี่แอดมินครับเราจะ refund ได้ยังไงบ้างผมอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกับโปรแล้วก็เจอโปรแบบนี้เนี่ยเล่นต่อไม่ไหวเลยนะฮะเราก็ไม่รู้จะตอบกลับยังไงเลยคุณผู้ชมแบบว่าจริงๆเราไม่สนับสนุนให้ refund นะแต่ว่าพอมันเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยเราก็อยากจะสนับสนุนจริงๆเลยอ่ะเอาจริงๆเนาะแบบว่าอยากช่วยอ่ะให้มัน refund กลับมาได้แต่ว่าก็รอดูในส่วนของทีมงานแล้วกันนะครับว่าเขาจะตอบกลับหรือว่าเร่งตรวจสอบเรื่องนี้ยังไงบ้างผมว่าน่าจะไม่นานแต่ถ้านานเกินไปเนี่ยคนลดแน่เลยคุณผู้ชมเกมสนุกๆเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้เสมอเลยนะฮะกดเพชรมาไม่จำกัดอ่ะกดเท่าไหร่ก็กดได้นะฮะกดสุ่มกิจกรรมคนอื่นเขาเติมกันนะฮะเสียเงินแต่คนที่เล่นในส่วนโปรแกรมบั๊กอะไรแบบเนี้ยมันไม่เสียเงินแล้วก็ได้แบบความเก่งแล้วก็แบบนำชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมดันด่านก็ดันได้ไกลเนี่ยกิจกรรมก็ได้อันดับดีนะครับไม่เสียเลยสักบาทเล่นง่ายๆสบายๆนะผมก็งงมากจริงๆผมไม่ได้บูลลี่หรือว่าแต่อะไรเนี่ยคือแบบว่าตอนแรกเนี่ยผมดูแล้วเฮ้ยไม่น่าจะเติมได้นะตอนแรกเขามีการโพสต์ขาย ID ด้วยมีการเอา ID ที่เหมือนจะปั๊มมาโพสต์ขายด้วยนะครับในราคาที่ถูกมากๆคุณผู้ชมแต่ว่าไม่มีใบเสร็จไม่มีอะไรนะครับแบบว่าเฮ้ย มันจะไม่โดนอะไรในภายหลังใช่ไหมถ้าเรามาเล่นต่ออะไรแบบเนี้ยเพชรโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านนะฮะบอกเลยว่ามันสุดจริงๆเนาะดังนั้นเนี่ยก็คิดละเอ้าอย่างเงี้ยถ้ามันปั๊มจริงๆอ่ะแล้วมาเอาเรื่องในภายหลังอ่ะคนที่เขาซื้อเขาก็ผิดดีถ้าคุณตรวจสอบตัวนี้มันไม่เป็นโปรนะครับมันไม่มีแบบว่าในส่วนของบั๊กหรือว่าอะไรเขาเป็นผู้เล่นที่เติมจริงๆแล้วพอไปตรวจในรอบหลังอ่ะเขาเอา ID พวกนั้นมาขายนะฮะแล้วเราไปซื้อแล้วหลังจากเนี้ยเราจะโดนอะไรคุณผู้ชมแล้วเขาเพิ่งมาจับได้ไอคนซื้อก็ซวยไปนะฮะเห็นไหมล่ะดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะคือเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะคุณผู้ชมมีคนถามเยอะมากไม่ว่าในใต้คอมเมนต์หรืออะไรก็ตามนะครับเราก็แค่หวังว่าให้ทีมงานเนี่ยเร่งตรวจสอบในเรื่องนี้นะไม่งั้นผู้เล่นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไม่แฟร์นะฮะแล้วก็จะไม่ได้เล่นกันอีกเนาะอะไรประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วแหละคุณผู้ชมก็มาพูดแต่เพียงเท่านี้นะผมก็เองก็ไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่ามันจะมีโปรหรือว่าไม่มีโปรหรือจะมีบั๊กอะไรต่างๆนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้เจาะลึกระบบถึงขนาดนั้นเนาะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ